ความรู้สึกนะคะอาจารย์ที่ว่า ตอนสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่อาจารย์ให้ให้ทำกิจกรรมกับ ร่างกายเนี่ย ก็ จะเห็นเลยว่า โอ้ทำไมเรากดแล้วไม่เห็นเจ็บ อย่างที่เมื่อวานก็คือคือจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดจนวันนี้เนี่ย จะเห็นความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไป คือมันไม่ใช่รู้สึกเจ็บ แม้ว่าแค่คือเบาๆ แต่ยังเห็นสัมผัสที่ ความนุ่มของผิว
อืมค่ะ
สัมผัสถึงความแข็งของกระดูก
ใช่ใช่
แล้วก็พอ อาจารย์บอกให้หยุดเนี่ย มันจะเห็นความ ความรู้สึกที่มันสัมผัสใจว่า ว่ามันยังมีความเจ็บ อย่างนี้เพียงแต่ว่ามันเจ็บแล้วมันเฉยๆแต่ว่าเมื่อวานกับวันนี้ต่างกันตรงที่ว่าเมื่อวานมันไม่เจ็บเลย
อืม
มันรู้สึกแต่มันกระแทกเฉยๆแล้วก็ไม่รู้สึกรายละเอียดของมัน ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ที่สองที่รู้สึกก็คือ
อืมก็อันนี้อันนี้นะคะเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาของธาตุรู้ของคุณนะคะ คือธาตุรู้ของคุณเนี่ยพัฒนาจากเมื่อวานเป็นวันนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยรายละเอียดมากขึ้น
ค่ะก็เลยเลยเริ่มคือเห็นชัดว่าที่จะบอก
จากการปฏิบัติค่ะ
คุณเห็นรายละเอียดไหม
อืม
เดี๋ยวเนี่ยรู้สึกเออรายละเอียดนี่ไงดีแล้วรายละเอียดใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะเห็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนี้คำที่อาจารย์จะพูดว่าอร่อยอร่อยเนี่ย
ค่ะ
เองก็ฟังให้มันอร่อยยังไง
อืม
<laughs> นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย มันอร่อยจริงๆคือมัน
อืม
มัน มันอิ่มเอิบแต่มันมันไม่ใช่สนุกแบบไปดูหนัง
อืม ในขณะที่ทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในขณะที่ทำเนี่ยมันอร่อยก็คือ
ทำ ทำแล้วเห็นเห็นมัน มันมามาแล้วก็ พอเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมา พอเห็นมันปุ๊บมันหายไปเฉย
หายไปใช่อ่ะ
มันมันยังไม่ทันเป็นรูปร่างว่าชอบไม่ชอบ
ค่ะ
อะไรยังไม่มี ไม่มีตัวสะกดออกมาเหมือนที่เคยเป็นคราวนี้แค่
อืม ค่ะ ก็
เงามาปุ๊บมันหายไปละ
อืม
นะคะ
เนี่ยนี่คือความไวของธาตุรู้
ค่ะ
ตัวธาตุรู้เนี่ยนะคะธาตุรู้มันจะเหมือนกับเป็นความสว่างในขณะที่เจอรี่เป็นความมืดเพราะนั้นสว่างมันจะกินความมืด
อืม
พอเห็นเงาเงามาเนี่ยพอเห็นปุ๊บไอ้ความมืดมันจะหายไปเลย
ค่ะก็เลยอยากจะเหมือนกับแชร์ประสบการณ์เล็กๆอันหนึ่งนะคะว่าสำหรับญาติธรรมว่า
นะคะ
ในการ เคลื่อนมือลูบประคำเนี่ย ตัวเองเองก็ปฏิบัติแบบละเอียดนะคะอาจารย์ แต่ว่าเป็นคนว่านอนสอนง่ายคือถ้าไปอบรมที่ไหนจะเป็นคนไม่ยึด คือยึดยึดพระธรรมอย่างเดียวจะไม่ยึดพระชื่ออะไรหรือบุคคลอะไรแต่จะเป็นคนว่าเมื่อเราตัดสินใจจะไปตรงไหนเราก็จะปฏิบัติตามคนที่กำลังอยู่ข้างหน้าเรา
ค่ะ ค่ะ
อย่างเต็มที่เต็มใจ
ค่ะ
นะคะ นั่นก็อยากจะบอกญาติธรรมสำหรับคนที่มาที่นี่ว่า การเลื่อนเคลื่อนลูกประคำเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เกิดสภาวะนี้ขึ้นได้แต่ตัวเองก็คือพอฟังอาจารย์เนี่ย ก็จะเคลื่อนตลอดเวลาแล้วก็จะสังเกตว่าบางช่วงที่อย่างอาจารย์พูดเรื่องของ เอ่ออะตอมนะคะชื่ออะไรนะคะจำได้ชื่อชื่ออะไรนะคะที่อังกฤษนะคะ ไดนา
อ๋อได้นะโม
ไดนาโม <laughs> อย่างเงี้ยพอเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเนี่ยก็มองมองปุ๊บก็จะเห็นจิตเลยที่มัน กระเพื่อมละ
อืม
เห็นกระเพื่อมปุ๊บก็ลองก็เคลื่อนเอามือมาเคลื่อนลูบลูบประคำนะคะ ก็ยังฟังไดนาโมได้เหมือนเดิม
อืมใช่
แต่ความกระเพื่อมแบบ มันไปด้วยกับไอ้ความน่าสนใจมัน
อืมใช่
มันก็เปลี่ยนไปแต่ว่ามันก็ยังจับประเด็นได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะก็เลย
ใช่ใช่
ก็เลยอยากจะเรียนว่า
ตรงตรงนี้ถ้าไม่ปฏิบัตินี่นะจะไม่เห็นจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นี่พูดจากสภาวะเข้าใจไหมฉะนั้นคนที่ไม่มีสภาวะเนี่ยจะฟังไม่เข้าใจแต่ถ้าปฏิบัติเหมือนกันเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่คุณพูด
ก็ก็
ดีค่ะดีค่ะ
ก็เลยอยากจะแชร์เพื่อนๆญาติธรรมค่ะว่า ทำไปเลยค่ะอย่างที่อาจารย์เขาบอกคนทำไป <laughs> นะคะไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันคงเกิดขึ้นเองแบบที่ตัวเองก็มีโอกาสเล็กๆที่สัมผัสมันได้นะคะค่ะก็ขอขอบคุณมาก
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ครอบครัวเราก็เลยจะถือโอกาส สมทบทุนด้วยนะคะอีก แปดพัน นะคะเพราะว่าทราบว่าทางนี้มีมีมีภาระที่ว่าคือเขาเป็นภาระที่เขาเต็มใจอยากให้พวกเราได้กุศลนะคะว่าค่าเช่าหมื่นหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะค่าเช่าห้องใช่ไหมคะ นะคะพี่หมอก็เลยบอกว่าที่บอกนี้ไม่ใช่บอกเพราะว่าอยากได้หน้านะคะแต่พี่หมอบอกว่าเหมือนที่เราแอบอนุโมทนาห้องที่บริจาคไปแล้วเราก็เลยไม่อยากเอาเปรียบก็เลยคิดว่าอยากให้ท่านได้อนุโมทนากับเราด้วยนะคะ
โอ้ดีค่ะอนุโมทนาบุญค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ กำลังจะจะบอกบุญให้ช่วยคุณเอกลักษณ์หน่อยไม่งั้นจะ
ขออนุโมทนาครับ คุณหมอพูดสักหน่อยนะครับ
ท่านอาจารย์นะครับแล้วก็คุณเอกลักษณ์ ผม ผมมาเพราะว่าภรรยาอยากให้มาครับ นะครับผมผมผมทราบ
อ๋อ
เมื่อเมื่อคู่ชีวิตเรา หวังดีเราอย่าขัดครับผมมาแต่ผมมาโดยที่ไม่มี มาด้วยคิดว่า มงคลชีวิตครับ ถ้าเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ความสงบเกิดขึ้นเสมอไม่ไม่ไม่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นใคร ถ้าผมมาด้วยว่ายังไงผมก็ สามารถได้ความสงบจากการฟังนะครับ
ค่ะ
เพราะผม เพราะผมเห็นเจ้าเจอรี่มาสามสิบหกปีแล้ว นะครับ แต่ผม มาฟังอาจารย์พูดผมทราบเลย ท่านโชคดี ที่ท่านได้ฟัง เรื่องสำคัญนี้ในสองวันครับแต่ผมต้องใช้เวลาสามสิบ ผมใช้เวลาหลายสิบปีครับ และสิ่งที่อาจารย์พูดนั้น ผมก็ตรวจ ผมก็ได้ตรวจนะครับอาจารย์เมื่อเช้าอาจารย์ถามว่า ยกมือใครได้เบอร์สามใครได้สองผมไม่กล้ายกครับ
อืม
เพราะ การยก มันอาจจะเป็นการอวดโกหกก็ได้
โอเคค่ะเข้าใจเข้าใจ
ผมจึงไม่กล้ายก นะครับ ไม่อยากยกเพื่อเรามาในฐานะไม่มีอัตตานะครับ
ค่ะ I am nothing ค่ะ
ใช่ครับ ไม่มีอะไรนะครับ งั้นเราทุกทุกท่านผมทั้งผมเนี่ยโชคดีนะครับ ได้ฟังอาจารย์ย่อให้เราในสองวันละเอียดมากนะฮะ อาจารย์เอาสิ่งที่เป็น dynamic นะครับ จิตที่มี dynamic อาจารย์มาขยายให้เราเห็นเป็นช่วงๆเลยครับ นะครับ ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ถ้าเราปฏิบัติจริงจะเป็นอย่างที่อาจารย์พูดเลยครับ งั้นพวกเราโชคดีนะครับ ได้มาฟังอาจารย์ แล้วเราทราบความตั้งใจ ความทุ่มเท ความเสียสละของอาจารย์นะครับ นะครับ ซึ่งหาไม่ได้นะครับ เรามีนิสัยทางโลกอย่างอาจารย์ครับ เราไปไหนเราจะช่วยชีวิตทารกแรกเกิด อยากให้แม่มีความสุข เรารับได้ครับความตั้งใจของอาจารย์ นั้นเราจึงอยากจะสนับสนุนอาจารย์นะครับ สิ่งนี้เพียงแต่ให้กำลังใจอาจารย์นะครับ ขอถวายปัจจัยนะฮะ เป็นการเทศนะครับ ขอเราอนุโมทนาร่วมกันนะครับ ถวายอาจารย์ สามพัน บาทนะครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบหกปีครับ
สิบหกโอเคแล้วใครเป็นคนพามาคะ
อ๋อคุณแม่ครับ
คุณแม่คุณแม่ต้องข่มขืนไหมเนี่ยกว่าที่จะมาเนี่ยบอกเธอถ้าเธอเธอต้องมานะยังไง
ก็
หรือว่าพูดแบบง่ายๆแล้วหนูก็มาเลย
ก็แกบังคับนิดหน่อย
ออกแกบังคับคุณแม่บังคับ
จริงๆก็อยากมาด้วยนิดหน่อย
ค่ะอืมอ่ะแล้วแล้วเสียดายเวลาไหมสองวันเนี้ยว่าโอ้โหน่าจะไปเล่นเกมกับเพื่อนดีกว่าหรือเปล่าไหม
ก็มีบางช่วงที่รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่าโอเคดีดีดีนะเขาซื่อสัตย์ <laughs> นะ
แต่ว่าตอนแรกคือกะจะมาแบบว่าไม่ไม่แบบว่ามานั่งเล่นเฉยๆอะไรอย่างนี้
อืม
แม่ก็บอกว่าให้มานั่งให้มานั่งเล่นแบบว่าแบบว่าฟังผ่านๆหูเผื่อได้อะไรแบบแค่อะไรนิดเดียวสะกิดนิดเดียวก็พออะไรอย่างนี้
โอเคใช่
แต่ว่าสิ่งที่ได้มันก็แบบว่ามากกว่าที่ตั้งใจไว้ก็คือ
โอเค
แบบว่าก็อาจารย์ได้ทำให้แบบว่ามีทำให้ผมแบบพอปฏิบัติตามที่อาจารย์ให้คือผมอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบตั้งใจทำเท่าคนอื่นแต่ว่าผมก็ได้ความสงบแบบว่าอย่าง
อืมได้ความสงบนะคะ
มากกว่าเดิมคือเมื่อก่อนผมเป็นคนที่แบบว่า
คิดมาก
คิดมากวุ่นวายแบบ
อืม
เหมือนต้องคิดตลอดเวลาอย่างนี้มันก็มี
ใช่ก็ตามภาษาวัยรุ่นค่ะ <laughs>
ก็จริง
โอเค ฉะนั้นก็พบความสงบใช่ไหมเวลาที่อาจารย์ให้ตบตบตีตีอะไรพวกนี้พบความสงบข้างในใช่ไหมคะ เห็นชัดไหมคะ
ก็เห็นนะครับ วันแรกเห็นมาก แต่พอมาวันนี้เริ่มแบบว่า
คิดฟุ้ง
อืม
<laughs> อยากไปเล่นเกมกับเพื่อน นะ อ่ะ แล้ว
ก็วันนี้เริ่มเยอะ
โอเค
ครับ
ค่ะ แล้วช่วงที่ฟังเพลงล่ะ เพลง เอาเพลงอันนี้เพลงรุ่นคน <laughs> คนแก่ ฟังเพลงแล้วหงุดหงิดไหมคะ เพลงที่อาจารย์เปิดเนี่ย มีเจอรี่ตัวหงุดหงิดเข้ามาข่วนไหม เอาเพลงอะไรก็ไม่รู้ ทำไมไม่เปิดเพลงให้มัน trendy กว่านี้ มีป่ะ
ก็ไม่นะครับ คือก็ ถึงมันมันจะแบบไม่เคยฟังมาก่อน แต่ว่าทำนองมันก็แบบไพเราะ
อ๋อ
จริงจริง
ก็ยังเห็นความไพเราะดี
ๆแล้วก็ปกติเวลาผมอ่านหนังสือผมก็ฟังเพลงไปด้วย
นะคะ
มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสะกิดเท่าไหร่
อ๋อ โอเค
ไม่ค่อยมารบกวน
ค่ะ ค่ะ แต่โดยสรุปแล้วนี่คิดว่าสองวันนี้มีค่าไหม นะคะ
ก็มีค่าครับ เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เขาก็เรียนพิเศษเล่นเที่ยวเล่นกัน ผมก็ได้โอกาสรู้อะไร
ใช่ ใช่
ใหม่ๆ มากกว่าเพื่อน
ค่ะ
ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
ฉะนั้นหนูก็ได้หลักการที่จะไปดำเนินชีวิตแล้วนะคะ คิดว่ามีไหม
ก็ มีก็ได้
นะคะมีนะคะ
อย่างน้อยก็ได้นะครับ
แล้วลูกประคำนี่คงไม่ทิ้งนะคะลูก
อ๋อ ขาดไปสองเส้นแล้วครับ
แล้วใครเป็นคนทำอุ้ยทำไง
คุณแม่พามา
อ๋อไหนคุณแม่ยกมือหน่อยสิ โอ้ยคุณแม่ยังสาว โอ้ยคุณแม่หน้าตาเหมือนเดี้ยเลยนะคะ แล้วคุณแม่พูดง่ายๆหรือเปล่า หรือว่าต้องข่มขู่ที่จะมาเนี่ยงานเนี้ย
ก็พูดง่ายๆค่ะ
พูดง่ายๆ แล้วหนูก็ตามมาเลยเหรอ อืม โอ้โห
ก็จริงๆคุณแม่สมัครไปก่อนแล้วค่อยมาบอก
บ้านเราสอนง่าย อ๋อ สมัยก่อน <laughs> นะ จับมัดมือชก นิดหน่อย แล้วยังไง ตามที่คาดหมายไหม ก่อนมาเนี่ยคิดว่ายังไงจะมานั่งทำอะไรนะ
ก็ ก็คิดว่ามานั่งฟังบรรยายอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็
มานั่งฟังบรรยาย
มีปฏิบัตินิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วพอมาจริงๆนะ เข้าใจไหมคะเนี่ย วันเนี้ย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
เข้าเข้าใจที่อาจารย์สอนอยู่ค่ะแต่ว่า ตรงปฏิบัตินี่ก็คือหนูเป็นคนสมาธิสั้นนิดนึงค่ะก็แบบ
สมาธิสั้น
นั่งนานๆยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็
ค่ะ อ๋อนี่ไม่เป็นไร
ต้องกลับไปฝึก
อ๋อ โอเค แล้วเข้าใจว่าอะไรคะเนี่ย เข้าใจว่าอะไร
ก็เข้าใจว่าเจอรี่คืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งหนูก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่าใช่
หนูเป็นคนคิดมาก
รู้จักเจอรี่แล้วนะ อืม โอเค ฉะนั้นเจอรี่หนูในชีวิตประจำวันเนี่ยมีเยอะไหม
เยอะค่ะ
อ่า แล้วหนูอีกคนนึงล่ะลูก
หนูคิดมากค่ะ
มีเจอรี่เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
หนูไม่มีเจอรี่เลยเหรอ
ท่านนะที่ได้ชวนผมมาในวันนี้ นะฮะก็ จริงๆแล้วเป็นการโชคดีมากที่ที่ท่านชวนมานะให้มาพบ อาจารย์ซึ่ง ซึ่งจริงๆก็เคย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 ปฏิบัติมาก่อนนะแต่มาเจอนี้แล้วเข้าไปที่ค่อนข้างลึกมากเลย ต้องต้องต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะ
ค่ะค่ะ
ก็พยายามจะชักชวนคนเข้ามาในวิธี ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ได้ไปเยอะนะคะถ้าถ้าเข้าใจเนี่ยค่ะ
ดีครับ